สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Gaming Cafe Simulator นะครับผม ทำไม ดัดเสียงแบบฝรั่งเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เมื่อก่อนก็แบบ สวัสดีครับผมมันเป็น ฝรั่งมาซะแล้วเมื่อก่อนทุกวันนี้แบบ yeah เรามีงบ อันนี้ก็พอเล่นเป็นอยู่นะ ตั้งเองเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบจัดวางอะไรให้มากมายโอเค ซื้อการ์ดจอโน้ตบุ๊กเอ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กอะไรล่ะ โอ้ โหแล้วเอางบที่มีทั้งหมดไปลงทุนแล้วก็ ดูซิมันอะไรกันเอ่ย นี่มัน โอ้ วางเองด้วยวะ โอเคโอเค นี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อลองคีย์เมาส์ลองเมาส์ <laughs> เกมอุ้ยเล่นเกมซะแล้วเอาติดตั้งเกมด้วย โอ้โหซื้อเกมด้วยต้องซื้อเกมให้ลูกค้าเล่นนะแล้วก็ไปเปิดร้านเลยทีนี้ อ๋อเลเวล8ก่อน แล้วเนี่ย ถึงเลเวลไหน เลเวล5ครับ เอ๊ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณมาเล่นเกมอะไรอ๋อวันนี้คุณมาเล่นคอม มันมีเกมเดียวนะครับคุณนาย อุ้ยแต่จอ เอ๊ะจอนี้ที่คุ้นเคยฮะ ซื้อโต๊ะมาก่อนเลยแล้วกันไป เฮ้ยโยบอย โอ้ย bro what the fuck ไม่ใช่สวัสดีครับ เฉยๆเล่นตามสบายครับสนุกไหมครับซื้อโอ้เก้าอี้ gaming ว่ะ เอาแบบของโปกๆไปก่อนครับ โอเค ได้ซื้อเกมด้วยว่ะ ซื้อเกมครับคนดูจะได้เล่นได้หลากหลาย ติดตั้งเลย ติดตั้งให้หมดครับ ภาษาซื้อเกมคนดูจะได้ไม่เบื่อใช่ไหมแบบเราจะได้กำไรเยอะๆครับมาเล่นเกมเดียวจำเจไม่หนุกครับไม่หนุกไม่หนุก สวัสดีครับพี่ชาย เราจะไปอะไรไม่ได้อุ้ยให้ทิปด้วยว่ะขอบคุณครับ คิดว่าเป็นเงินบาทไทยก็แล้วกันนะครับผมอันนี้คือร้านเกมที่แบบว่าเราอยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ เยสเยสพี่ตึงว่ะคอมพิวเตอร์แพร์ ไม่มีกระตังซื้อ อันนี้ก็เวล5เวล ซื้อมาเผื่อไว้ครับ นี่ โอ้ยดูดีอยู่นะ พี่ผมขอโทษด้วยครับพี่ รอนานได้ไหม ผมขอโทษนะครับเจครับผม Ghost War เลยครับเจคือว่าพี่ชายคนนี้เขายังเล่นไม่จบหรอครับเจครับพี่เขากำลังตึงครับเจรอสักแป๊บนึงนะครับผมอย่าเพิ่งหมดความอดทนนะครับผม เฮ้ยอะไรวะน่ะ แสดงว่ามันสนุกอย่างแน่นอนเลยครับผม เอาละฮะได้เวลาซื้อ <laughs> ตังค์ยังไม่พอ ไอ้ CPU เหรอเรียก CPU โอ้โหเอา CPU ก็ CPU วะ มีแต่จอคอมจะเล่นไหมอะ <laughs> เฮ้ย เกิน รวมราคาทั้งหมด อีหยา ขอโทษครับพี่ผมขอโทษจริงๆครับโอ้โห น่าจะให้แกยืนรอเนาะ อะไรวะเนี่ย ช่างแล้วกัน นี่ ง่วงเลยเว้ยตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ยโอ้โหเที่ยงคืนฮะพรุ่งนี้มีเรียน แต่ ฝืนนะฮะ โอ้ดีตีคูณ4ว่ะ4 3 12โอ้1,200เอ้ยไม่ใช่120มันก็คูณยังเป็น1,200มั้งเนี่ย นี่ครับพี่ ครับพอเลยครับผมซื้อคอมกันละ เอ๊ะมันขาดอะไรอีกนะเราซื้ออะไรบ้างวะ เหลือ CPU เอ้ย10โอ้โห <laughs> ขาดเยอะเลยนี่หว่ามีแต่จออย่างเดียวฮะ รวมเบ็ดเสร็จโอเคฮะ วางนะโอ้โหขาดแค่ CPU เนี่ย อันนี้ก็ ย้ายไม่ได้เลย รอผมสักนิดหนึ่งโอ้ทำไมเล่น Ghost War Ghost War สนุกขนาดนั้นเชียวหรือ เนี่ยขาย2อย่างเองเด็กร้านกี่เอ้ยไม่ใช่ มันตัวเตี้ยขนาดนั้นเลยเนี่ย <laughs> นี่ผมรู้สึกว่าผมตัวเตี้ยมากเลยดูได้แงนดูโอ้ย เจ๊แจ่มเจ๊ นี่แต่ว่าผมยังขอโทษเลยนะเจ๊ผมยังรับออเดอร์เจ๊ไม่ได้แล้วเวลาเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เอาเลยครับเจ๊ respect คือ โอ้ยชอบจังเลย โอ้นี่คนที่เข้าใจเงินที่หลังครับใช่ไหมวะ หรือมโนไปเอง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ซื้อ CPU ยังไม่ได้เลย เอา เจ๊เอา เมืองนี้ผู้หญิงเขาชอบเล่นเกมกันหรือไงเนี่ย
ตอนนี้ผมนอนแล้วนะตอนนี้ผมนอนแล้ว นอนเล่นเกมฮะ แล้วก็ถ้าหลับไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยิสแม่มาแล้ววะ ประกอบด่วนเลยครับ โอเคแล้วพี่ผมมาแล้วครับถ้าเสียงผมแบบ เอ้า <laughs> เอาแล้วไงชิบหายแล้วไง ต้องไปติดตั้ง DVD กันสักหน่อยแล้วล่ะฮะ <laughs> โอเคละ ตอนนี้ร้านเราค่อนข้างเงียบเหงาเราดูเกเจกันเล่นโอ้โห สนุกมาวันกันเลยทีเดียว โอ้สวัสดีครับโอ้ยผู้หญิงมาเล่นอีกแล้วครับ เจสวัสดีโอ้โห รู้ว่าเจเป็นคนที่ ดูหน้าก็รู้ว่าแบบ เจเป็นคนที่ หน้าเด็กมากครับ <laughs> มีแต่คนกำลังตึง ต้องซื้อว่ะไม่งั้นไม่ได้ครับไม่งั้นไม่ได้จริงๆเอ้าค่าแพ็คโอ้โหค่าส่งด้วยโอ้โห โอ้ย ไม่ต้องรอแล้วพี่ชายเข้าแล้วครับ ชอบมาจ่ายเงินทีหลังแล้วพวกคุณเอา ผมว่ารอซื้อรวดเดียวเลยนะ มันจะเสียภาษีเยอะไหมผมอยากรู้เหมือนกัน ผมว่ารอเก็บตังค์ซื้อสักหน่อยดีกว่าครับ เฮ้ย bro อุ้ย respect RP มันคืออะไรวะ
ร้านเกมเพิ่งเปิดได้ไม่นานครับจะจริง
<laughs> เฮ้ยเกินไป
โอ้ลูกพี่เข้าร้านแบบ คือผมอุ้ยเจ๊ แจ่มจังเลยเจ๊ ฮะอะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้รับเจ๊ก่อนรับเจ๊ก่อน ได้เลยครับเจ๊นั่งเลยครับนั่งเลยครับ โอ้โห level up แล้ว ซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้ โอ้ยได้เลย จัดไปฮะ
ก็ เรียกว่าไงดี เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ยมันอะไรวะเนี่ยซื้อของมาแต่ไม่ซื้อโต๊ะมาหมายความว่าไง โอ้โห ซีดมาเชียวนะพี่นะอะไรเนี่ยสโนฟาร์ม เอ้าอ๋อรับออเดอร์พี่เขาสิ เอ๊ะเดี๋ยว DVD
เพื่อเป็นมือโปรในอารีนา
ลูกพี่เปลี่ยนผลใหม่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ โอ้146ซื้อโต๊ะด้วยด่วน โต๊ะ เอ้าไม่ซื้อโต๊ะแล้วก็อีไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ เอ้ามันมาแล้ว เอ้าเดี๋ยว ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตัวเก้าอี้มันคนละส่วนกัน อ้าวจอมาแล้วครับจอ
โอเคได้เนาะ ได้โอ้มีครับมีเกมนี้อยู่ ใช่ไหม เศษสับ82 บาท โอ้ยแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว
เฮ้ยมีแต่ผู้หญิงเล่นเกมหมายความว่าไงวะ เจ๊เล่นเกมอะไรอ่ะ The Sum <laughs> The Sum อย่างนั้นหรือ ติดตั้งให้ฟรีเลยครับ อ้าว ว่าแต่หมายความว่าไงวะเนี่ย เดี๋ยวครับ โอเคครับ เครื่องกลางก็ยังว่างอยู่ครับ
ทุกคนครับผมง่วงชิบหายเลยครับตอนนี้ <laughs> ง่วงจนพร้อมจะหลับมากเลยครับ ทำไมต้องมานอนอัดคลิป โอ้ครับพี่ลูกพี่ครับ แต่ว่าเป็นแบบผมว่ามันแบบเป็นมิติใหม่ที่ผมแบบ อัดคลิปเลยนะครับผมลูกพี่ผ่านไม่ใช่ดิ ได้ครับลูกพี่เล่นได้เลยครับผมติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย ทำไมมันเดจาวูจังวะ โอ้โห เกมโอ้โห โอ้โหเลยครับผมเนี่ยโอ้โหเลย เจ๊อยากเล่นเกมอะไร Force Bullet มีไหม Force Bullet เอามีดิ ลูกนี้ซื้อดีกว่าดูโฆษณานะครับ เพราะว่ามันได้แค่2/3เพราะว่ามันได้แค่แบบไม่เต็มเครื่องฮะ โอเคว่ะ ธุรกิจของเรากำลังไปได้สวยครับในช่วงแรก โอ้ยก็จัดโต๊ะกับเก้าอี้สักหนึ่งชุดก่อนแล้วกันนะโต๊ะหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะแม่โต๊ะหาย มันต้องแยกซื้อหรือเปล่า โต๊ะมันต้องแยกซื้อเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ตู้เกม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาด้วยกันกับเพื่อน ตัวนู้นก็จะหมดเวลาแล้วแล้วพี่เลยอยากเล่นอะไรเกม The Sum <laughs> The Sum A body for the ship โอ้เย่ละฮะ ขอโทษด้วยพี่ โอ้ย ก็จัดไปเลยสิครับ <laughs> เฮ้ย ส่งคีย์บอร์ดคุณถึงก็เอาไอ้นี่มาส่งเลยเหรอเปลืองตังไปเปล่า <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ หนักใจไม่ใช่น้อยฮะ ครับพี่ โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ขอนอนแล้วง่วงใช่ไหมครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมโอ้โหลูกค้าก็เข้าร้านจังเลย แต่ขอรับลูกค้าก่อนสักแป๊บนึงก่อนนอน ไปไป
ใจหนูว่าง